ครับปกติก็ทำงานค่อนข้างเยอะนะครับและชีวิตก็ค่อนข้างเร่งด่วนเพราะฉะนั้นในเรื่องของอาหารการกินเนี่ยเราก็อาจจะทานแต่เนื้อสัตว์แล้วก็ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายเท่าไหร่ครับก็ที่ไปตรวจสุขภาพมาก็พบว่ามีคอเลสเตอรอลค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็สูงที่ตัวไขมันไม่ดีด้วยไขมันดีก็ไม่ได้สูงการออกกำลังกายก็คือแทบจะไม่ได้ออกเลยครับก็คือทำงานแล้วก็กินอย่างเดียว ก็พอดีมีคนรู้จักแนะนำมาครับแล้วก็แนะนำให้ได้ทานตัวของ PROBAC7 นะครับควบคู่กับตัวของ Krill Oil เพื่อที่จะเพิ่มในตัวของไขมันดีเข้าไป ก็ตอนนี้ทานได้ประมาณ 2 เดือนครับแล้วก็ล่าสุดไปตรวจสุขภาพมาก็พบว่าตัวค่าไขมันดีเนี่ยเพิ่มขึ้นจนทำให้สัดส่วนระหว่างไขมันดีกับไขมันไม่ดีเนี่ยกลับลงมาอยู่ในกรอบที่คุณหมอยอมรับได้เพราะฉะนั้นในแง่ของตัวไขมันดีที่เพิ่มขึ้นมาก็อาจจะมาจากตัวของไขมันดีที่เราได้ทานเข้าไปคือตัวของ Pure Krill Oil นะครับก็มีแนะนำให้คนในครอบครัวได้ทานครับแล้วก็ตอนนี้อยู่ระหว่างทานแล้วก็เดี๋ยวคงจะไปตรวจสุขภาพเพื่อ ดูผลอีกครั้งหนึ่งครับอยากจะแนะนำครับว่าถ้าเกิดว่าท่านใดประสบปัญหาอยู่ก็ลองปรึกษาเภสัชกรของ Interpharma ดูได้ครับ